เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อที่ 15.5 จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับแรงกระทำต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แล้วก็อยู่ในสนามแม่เหล็ก ตอนแรกเรารู้มาก่อนว่า ถ้าเกิดเอาลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านวางอยู่ในสนามแม่เหล็ก มันก็จะเกิดแรงกระทำต่อแม่เหล็กใช่ไหมแรงกระทำต่อขดลวด เขาจะเรียกว่าแรงแม่เหล็ก โดยขนาดของแรงเราหาได้จาก F เท่ากับ ILB sin เซตาเมื่อเซตาเป็นมุมระหว่าง L กับ B ทิศทางของแรงนี้ก็จะหาได้จากกฎมือขวา แต่ว่าในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นลวดเป็นเส้นๆ ถ้าเกิดว่าเรานำเส้นลวดมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วเอาเส้นลวดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยไปวางไว้ในสนามแม่เหล็ก โดยที่ระนาบขดลวดขนานนะขนานอันนี้ย้ำเลย ขนานกับสนามแม่เหล็ก เหมือนกับวาดขดประมาณเนี้ยแล้วก็มีสนามแม่เหล็กไหลผ่าน แล้วก็เอาขดลวดนี้ไปต่อกับวงจรไฟฟ้า ทำให้กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านขดลวดใช่ไหม พอต่อกับวงจรไฟฟ้าก็เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน พอกระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็จะเกิดแรงขึ้นมา ซึ่งแรงเนี่ยเป็นแรงคู่ควบ แล้วเราก็สามารถหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบได้ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวมาดูกันก่อน จากที่บอกตอนแรกก็คือเราสร้างลวดที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเราก็เอาลวดที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมาต่อกับวงจรไฟฟ้า อย่างรูปนี้ ถ้าเกิดว่าเราต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ดูที่ขั้วบวกก่อน กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกฝั่งนี้ไป แสดงว่ากระแสไฟฟ้าก็ไหลอย่างนี้ แล้วก็ไหลกลับเข้ามาที่เดิม แล้วพี่ก็จะกำหนดจุดขึ้นมาว่า มีจุด A B C แล้วก็ D ซึ่งขดลวดเนี่ยเอาไปวางไว้ในสนามแม่เหล็ก ซึ่งขนานด้วยนะขนานกับสนามแม่เหล็ก และหน้าขดลวดขนานกับสนามแม่เหล็ก แสดงว่า สนามแม่เหล็กที่สร้างขึ้นมา ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม สนามแม่เหล็กพี่จะเขียนเป็น B ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสนามแม่เหล็ก วางไว้สนามแม่เหล็ก มันก็จะเกิดแรงขึ้นมาตามกฎมือขวาของเรา ดูที่ AB ก่อน ที่ AB กระแสไฟฟ้าไหลไปทางนี้ แต่ว่าสนามแม่เหล็กชี้ทิศทางขวาแล้วก็แบฝ่ามือไปทางขวา เอาใหม่นะนิ้วทั้ง4เป็นทิศของกระแสไฟฟ้า ชี้ไปข้างหน้าข้างบน แล้วก็สนามแม่เหล็กชี้ไปทิศทางขวา ก็ชี้อย่างนี้นิ้วโป้งอ่ะจะจิ้มลง นิ้วโป้งจิ้มลงแสดงว่า ทิศของแรงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นทิศลงใช่ไหม ก็ได้แล้วว่า ทิศของแรงที่เกิดขึ้นที่เส้นลวด AB จะเป็นทิศลง พี่จะเขียนแรงว่าเป็น F ต่อมาดูที่เส้นลวด CD บ้าง เส้นลวด CD ก็เหมือนกันเลยก็ ใช้นิ้วทั้ง4เป็นทิศของกระแสไฟฟ้า คือไปทิศทางนี้ แล้วสนามแม่เหล็กอ่ะ สนามแม่เหล็กมันก็จะชี้ไปทิศทางขวา ฝ่ามือก็ชี้ไปทางขวา นิ้วโป้งก็จะเป็นทิศของแรงแสดงว่าแรงที่เกิดขึ้นจะเป็นแรงทิศขึ้น เป็นแรงทิศขึ้น แล้วก็มาดูที่ BC บ้าง ที่ BC จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางเดียวกับสนามไฟฟ้าเลยสนามแม่เหล็กเลย ถ้าเกิดไหลทิศทางเดียวกันแล้วก็ตามใช้มือใช่ป่ะ ชี้ไปทิศทางนี้ฝ่ามือก็ต้องชี้ไปทิศทางขวาด้วยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมให้ฝ่ามือชี้ทิศทางขวา แล้วก็นิ้วทั้งสี่ชี้ทิศขวามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ใช่ป่ะ แสดงว่า มันไม่มีแรงเกิดขึ้น เหมือนกับ AB เหมือนกับ AD เลย BC กับ AD จะไม่มีแรงเกิดขึ้น เขียนสรุปเป็นข้อๆแล้วกันนะก็ ลวดส่วน BC กับ AD ไม่เกิดแรงแม่เหล็ก ที่ไม่เกิดแรงแม่เหล็กมันเนื่องจากว่า กระแสไฟฟ้า ขนานกับสนามแม่เหล็ก หรือว่าเราจะอิงตามสูตรก็ได้ ถ้าเกิดว่าขนานกันอะทิศเซตาก็เป็น0ใช่ไหมไซน์เซตาก็ได้0แสดงว่า F เป็น0แต่ถ้าตั้งฉากกันก็เซตาเป็น90ไซน์เซตาก็เป็น1จะได้เป็น F เท่ากับ ILB ตามนี้เลย ดูที่ลวดส่วน AB บ้าง AB และ CD เกิดแรงแม่เหล็ก เนื่องจากว่า กระแสไฟฟ้า ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก ทีนี้ไอ้ทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ทิศตามกฎมือขวาใช่ไหม แรงที่เกิดขึ้นจะเป็นแรงที่เกิดในเส้นลวดฝั่ง AB กับ CD ถ้าใช้กฎมือขวาแล้วทิศแรงที่เกิดขึ้นจะเป็น ที่ AB จะเป็นทิศลง F ทิศลงแล้วก็ CD จะเป็น F ทิศขึ้น แต่ว่า F ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็น F ตามสูตรนี้เลยก็คือ F เท่ากับ ILB sin theta แต่พอมันขนานกันตั้งฉากกันปุ๊บระหว่าง I กับ B ตั้งฉากกัน มุมก็ sin theta ก็เป็น sin 90 sin 90 ก็คือ 1 ก็จะเหลือแค่ F เท่ากับ ILB หรือพี่จะเขียนใหม่ว่า FAB เท่ากับ FCD ซึ่งเท่ากับ ILB ด้วย ILB นะ I เป็นกระแสไฟฟ้า L เป็นความยาว แล้วก็ B เป็น สนามแม่เหล็ก พี่วาดใหม่ให้ก็ได้ จะได้เห็นภาพ มี A B C D L ต้องเป็นความยาวของกระแสของเส้นลวดที่มีกระแสไหลผ่าน แล้วพี่ก็จะให้ ระหว่าง A B กับ C แล้วก็ A กับ D เนี่ยห่างกัน R แรง F ที่เกิดขึ้นจะเป็นแรงอันหนึ่งทิศลงอันหนึ่งทิศขึ้นใช่ไหม แล้วก็เขียนแรงเป็นทิศลงกับทิศขึ้น แรง กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเท่ากันแสดงว่า แรงต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมกระแสไฟฟ้าก็เท่า L ก็เท่า B ก็เท่า แรงก็เท่ากันด้วย ซึ่งแรงที่เท่ากันเนี่ยแล้วก็ทิศทางตรงข้ามกัน มันจะทำให้ลวดหมุน แรงเท่ากัน ทิศตรงข้ามกัน ทำให้ขดลวดหมุนได้ พอมันหมุนปุ๊บเราก็สามารถหาโมเมนต์ได้ ซึ่งหาค่า โมเมนต์ ของแรงคู่ควบได้ คำว่าแรงคู่ควบมันจะแปลว่าแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามกัน จำได้เปล่าแรงคู่ควบ เป็นแรงที่ขนาดเท่ากันแต่ว่าทิศทางตรงข้ามกัน เราจะแทนโมเมนต์ด้วยตัว m เป็น m เท่ากับ แรงคูณระยะห่างระหว่างแรงคู่ควบ แรงคูณกับระยะห่าง ระหว่างแรง แล้วก็แทนค่าแรงกับแทนค่าระยะห่างระหว่างแรงไป เราแทนค่าแรงได้เป็น F เท่ากับ ILB คูณกับ ระยะห่างระหว่างแรง ระยะห่างระหว่างแรงก็คือจะเป็น d ใช่ไหมเพราะว่าเป็น r เพราะว่าเรากำหนดให้มาว่าสองฝั่งเนี้ยห่างกัน r เป็นคูณกับ r พี่ก็จัดรูปใหม่ เป็นรูปนี้เป็นเท่ากับ I คูณกับ LR คูณกับ B ซึ่ง L คูณ R มันคือด้านกว้างกับด้านยาวคูณกันใช่ไหม ด้านกว้างด้านยาวคูณกันก็จะกลายเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนี้LR จะกลายเป็น พื้นที่ของขดลวด สี่เหลี่ยม ซึ่งเรากำหนดให้ว่าพื้นที่ของขดลวดสี่เหลี่ยมจะเท่ากับ A A ย่อมาจากคำว่า area เลยใช้ตัว A ก็จะได้เป็น m เท่ากับ IAB อย่าลืมนะว่าพื้นที่เท่ากับ A พื้นที่ขดลวดเป็น A เราแทนได้ A ปุ๊บจะได้ m เท่ากับ IAB แต่ในทางปฏิบัติเราจะไม่ใช้ขดลวดแค่ ขดเดียว เราจะใช้แบบหลายๆอันซ้อนกันไปเรื่อยๆ ก็จะเขียนใหม่ได้ว่า ถ้ามีขดลวด พันอยู่ n รอบ n รอบนะ จะได้ m เป็นเท่ากับคูณ n เข้าไปเป็น NIAB อันนี้เป็นสูตรนี้จำด้วยนะ ฝากไปจำด้วย m เท่ากับ NIAB ซึ่งอย่าลืมว่า ระนาบขดลวดต้องขนานกับสนามแม่เหล็กด้วย ต้องระวังไว้ด้วยว่า ระนาบขดลวด ต้องขนาน กับ สนามแม่เหล็ก ตามนี้เลย นะครับ สูตรของมันก็คือ m เท่ากับ NIAB แล้วก็ระนาบขดลวดต้องขนานกับสนามแม่เหล็ก เรามาดูตัวแปรกันใหม่ m คือโมเมนต์ของแรงคู่ควบ n เป็นจำนวนรอบ ของขดลวดว่ามีกี่ขด แล้วก็ I เป็นกระแสไฟฟ้า A เป็นพื้นที่ของขดลวด แล้วก็ B เป็นสนามแม่เหล็กเป็นขนาดของสนามแม่เหล็ก ขนาดสนามแม่เหล็ก หน่วยก็เป็นเทสลาตามเดิม สูตรนี้จำนะ M เท่ากับ NIAB โดยที่ ระนาบขดลวดต้องขนานกับสนามแม่เหล็ก สมมติว่าระนาบขดลวดเป็นกระดาษแผ่นเนี้ย สนามแม่เหล็กมันก็ต้องชี้ทิศผ่านขนานกันโอเคนะ แล้วถ้าเกิดไม่ขนานล่ะมันก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง ถ้าสมมติว่า ระนาบขดลวดไม่ขนานกับสนามแม่เหล็กโดยที่มันทำมุมกันเซตา ขนาดของโมเมนต์ก็หาได้จาก m เท่ากับ NIAB cos เซตา สมมติว่ามันทำมุมกันเซตา พอมันทำมุมกันเซตาปุ๊บ ทำมุมเซตากับ สนามแม่เหล็ก จากเดิมที่เราบอกว่าถ้าเราใช้สูตรเนี่ยเราต้องทำให้ ระนาบขดลวดขนานกับสนามแม่เหล็กใช่ไหม แล้วก็ แตกเวกเตอร์เข้าไปแตกเวกเตอร์ให้มันขนานกับสนามแม่เหล็ก แตกเวกเตอร์ไปให้มันขนานกันปุ๊บจะได้เป็นคูณกับ cos ใช่ปะ แต่ถ้าแตกไปตั้งฉากก็เป็นไซน์ซึ่งตั้งฉากเราไม่ใช้ เราใช้แค่แตกไปให้มันขนานกับ สนามแม่เหล็กจะได้เป็น NIAB เหมือนเดิมเลยแล้วก็คูณกับ cos เซตา มันก็แตกให้มันขนานกันไป ตามนี้ ซึ่งในกรณีที่ขดลวดเป็นรูปทรงอื่นที่ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยม ก็ทำได้เหมือนกัน สมมติว่าเป็นขดลวด รูปนี้ แล้วก็ให้แทน A ด้วยพื้นที่ เราหาได้พื้นที่เท่าไหร่แล้วก็แทน A ไปเท่านั้น ตามนี้เลย อันนี้ไม่งงนะ มาดูตัวอย่างกันบ้าง ตัวอย่างแรกเขาบอกว่าขดลวดตัวนำรูปสี่เหลี่ยมมีจำนวนขด 400 รอบ และพื้นที่ 20 ตารางเซนติเมตร อยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอขนาด 0.5 เทสลา ถ้ามีกระแสไฟฟ้า 6 แอมแปร์ผ่านขดลวด จงหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบที่เกิดขึ้น โมเมนต์ของแรงคู่ควบก็คือตัว m ใช่ปะ หา m แล้วก็เมื่อระนาบขดลวดทำมุม 15 องศากับสนามแม่เหล็ก แสดงว่ามันไม่ขนานกันละทำมุมกันละ แล้วเขาก็ให้ค่า cos 15 มา จากสูตรนี้ m เท่ากับ NIAB cos theta บางคนจำไม่ได้ก็อาจจะจำว่า m เท่ากับเนียบ cos theta ก็ได้นะ NIAB ก็เราอ่านว่าเนียบไปเลยก็ได้ อันนี้เป็นวิธีจำอีกวิธีจำหนึ่ง ใช้สูตร m เท่ากับ เนียบ NIAB cos theta ทีนี้โจทย์ให้ตัวแปรอะไรมาบ้างเราก็ดูก่อน เขาให้มาว่าขดลวดตัวนำรูปสี่เหลี่ยมมีจำนวนขด 400 รอบ จำนวนขดก็คือตัว n แสดงว่า n เท่ากับ 400 พื้นที่ 20 ตารางเซนติเมตร พื้นที่จะเป็นตัว a แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าเปลี่ยนตารางเซนให้เป็น อยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ 0.5 เทสลา สนามแม่เหล็กจะเป็นตัว B แสดงว่า B เท่ากับ 0.5 เทสลา แล้วก็ถ้ามีกระแสไฟฟ้า 6 แอมแปร์ไหลผ่าน กระแสไฟฟ้าจะเป็นตัว I เท่ากับ 6 แอมแปร์ ให้หาค่าโมเมนต์ เรารู้ตัวแปรครบแล้ว เราก็แทนค่าลงไปได้ เป็น m เท่ากับ n n แทนเป็น 400 I ก็แทนเป็นกระแสไฟฟ้าก็คือ 6 A ก็คือพื้นที่ แต่อย่าลืมว่าพื้นที่เนี่ยต้องเป็นตารางเมตรด้วย ตามหน่วย SI เขาให้มา 20 ตารางเซนก็เปลี่ยนเป็น 20 คูณกับ 10 กำลังลบ 4 ตารางเมตร ใครจำเรื่องวิธีเปลี่ยนหน่วยไม่ได้ลองกลับไปทวนเรื่องบทนำก่อน แล้วก็แทนค่า b ค่า b จะเท่ากับ 0.5 เทสลา ก็คูณกับ cos เซตา cos เซตาเขาให้มาว่า มันทำมุมกัน 15 องศา แล้วก็แทนค่าเซตาเป็น 15 องศาได้ cos 15 เท่ากับ 0.97 ได้ละ ทีนี้ก็พยายามคูณแบบจับคู่ 0.5 ก็คือ1ส่วน2ใช่ปะ1ส่วน2คูณ20 ได้ 10ได้ 10 6คูณกับ400ได้ 2,400 2,400 คูณกับ 10 เป็น 24,000 แล้วก็คูณกับ 10 กำลังลบ4คูณกับ 0.97 10 กำลังลบ4แล้วก็คูณกับ 24,000 ก่อน คูณกันมันก็จะตัด0ไป4ตัว ได้จุดตรงนี้เป็นเท่ากับ 2.4 คูณกับ 0.97 แล้วก็ทดเลขเป็น 0.97 คูณ 2.4 ได้เป็น 8 2 1 3 2 ได้เป็น ดังนั้นได้เป็น m เท่ากับ 2.328 หน่วยของมันมันมาจาก m เท่ากับ F คูณ d ใช่ป่ะ F เป็นแรง d เป็นระยะห่าง หน่วยของมันก็เป็นนิวตันเมตร F เป็นนิวตัน d เป็นเมตร ตอบเป็น m เท่ากับ 2.328 นิวตันเมตร ข้อนี้ไม่มีอะไรมาก เราแทนค่าตามสูตรได้เลย ก็คือเขาให้ตัวแปรมา แล้วก็ใช้สูตรแล้วก็แทนค่าลงไป ก็อย่าคิดเลขผิดก็พอ จบแบบนี้ก็ง่ายๆใช่ปะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งบ้าง ตัวอย่างที่2ขดลวดมีพื้นที่หน้าตัด 60 ตารางเซนติเมตร มีขดลวดพันอยู่ 600 รอบ และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน 1 แอมแปร์ วางไว้ในสนามแม่เหล็กที่มีความเข้ม 1 เทสลา โมเมนต์สูงสุดของขดลวดจะมีค่ากี่นิวตันเมตร ถามโมเมนต์อีกแล้ว ถามโมเมนต์แล้วก็คือหาตัว m หาตัว m ก็ใช้สูตรเดียวก็คือ m เท่ากับ NIAB NIAB cos เซตา ตามนี้ แล้วก็แทนค่าตัวแปรลงไป แล้วก็พยายามดูว่า ต้องเป็นยังไงถึงจะมีค่าสูงสุด ใช่ปะ ตัวแปรที่เขากำหนดมา มันจะมี พื้นที่หน้าตัด 60 ตารางเซนเป็น A พันอยู่600รอบ จำนวนรอบก็จะเป็น n กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน1แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าจะเป็น I แล้วก็วางไว้ในสนามแม่เหล็กที่มีความเข้ม1เทสลา สนามแม่เหล็กจะเป็น B แสดงว่า B เท่ากับ1เทสลา แล้วแทนค่าลงไปก่อน แทนค่า n เป็น600 I คือกระแสแทนเป็น1 A เป็น60ตารางเซน อีกแล้วต้องอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนตารางเซนเป็นตารางเมตรก่อน ก็เป็น60คูณกับ10กำลังลบ4ตารางเมตร แล้วก็คูณกับ B B ให้มาว่าสนามแม่เหล็กมีความเข้ม1เทสลา แล้วก็คูณกับ cos เซตา ซึ่งตัวแปร NIAB เนี่ยมันมีค่าคงที่อยู่แล้ว เขาอยากให้โมเมนต์สูงสุดแสดงว่า cos เซตาต้องสูงสุดด้วย โมเมนต์สูงสุด cos เซตาต้องสูงสุดด้วย ซึ่งค่าสูงสุดของ cos เซตาจะเท่ากับ1ใช่ป่ะ cos เซตามันอยู่ในช่วง-1ถึง1ค่าสูงสุดมันได้1เราก็แทนค่า cos เซตาเป็น1เข้าไป แล้วก็คิดเลขออกมา600คูณ60ได้ 36,000 คูณกับ10กำลังลบ4แล้วก็คูณกับ1ที่เหลือ 36,000 คูณ10กำลังลบ4จะเป็น m เท่ากับ 3.6 หน่วยเหมือนเดิมเลยก็คือนิวตันเมตร ก็สรุปคำตอบได้ว่า ดังนั้น โมเมนต์สูงสุดของขดลวด โมเมนต์ สูงสุด ของขดลวด มีค่าเท่ากับ 3.6 หน่วยเป็นนิวตันเมตรเป็นคำตอบ โจทย์ข้อนี้เขาแค่อยากรู้ว่าค่าสูงสุดเป็นเท่าไหร่ใช่ปะเราแทนสูตรตรงๆเลย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดจะเป็นค่าสูงสุดได้ cos เซตาต้องสูงสุดด้วยซึ่ง cos เซตาสูงสุดต้องเป็น1คิดเลขมาจะได้เป็นโมเมนต์สูงสุดเท่ากับ 3.6 นิวตันเมตร แต่ว่าถ้าเกิดโจทย์ถามค่าต่ำสุด เราก็ต้องแทน cos เซตาต่ำสุดก็เป็น0ใช่ไหม ก็ตามนี้เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ